อย่าเพิ่งอ่านอุ้ยเขินนะไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาเริ่มใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อยากจะทำอะไรคะ
พรุ่งนี้จะไปตัดผมค่ะ
ไหนดูผมดิ
นะคะผม มันแตกปลายก็ต้องตัดออกแล้วแหละ
พี่ตัดให้เอาไหม <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่มีก็ยังอยู่ที่กาต้าร์เหมือนเดิมนะคะ สถานที่รอบๆเนี่ยอาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะ เพราะว่าพี่มีเองก็ไม่ค่อยได้พามาที่นี่บ่อยๆนะคะ ที่นี่คือ The Pearl Qatar นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ตึกด้านหลังนี่คือเป็นพวก Resident เป็นตึกที่พักหมดเลยค่ะ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็พวกเรือยอชนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ที่จอดเรือเขาก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันไหมนู่นด้านหลังนู้นเลยนะคะ ก็ยังมีเรืออีกเยอะเลยค่ะ นู่น ก็ว่ากันง่ายๆว่าแหล่งนี้เนี่ยก็คือแหล่งของคนมีเงินแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างแพงนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยมันคือ Luxury นะคะ มีร้านอาหารมีพวก ของช้อปปิ้งนะคะ มีพวกซาลอนมีอะไรที่คือบริเวณนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าอีกที่หนึ่งเลยอีกเมืองหนึ่งเลยของกาตาร์นะคะเพราะว่ามันคือมันสบายหูสบายตามากเลยนะพอมาที่นี่เจออะไรเขียวๆเจอน้ำทะเลสีเขียวๆนะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสดใสนะตอนนี้นะคะที่พี่มิถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเวลาบ่ายสองอากาศเนี่ยสามสิบเก้าองศานะ <laughs> คือถ้าให้ไปยืนกลางแดดนะคะร้อนมากแต่ว่าด้วยความที่พี่มิยืนอยู่ใต้ร่มนะคะของต้นไม้แล้วก็แบบ อยู่ริมทะเลตรงเนี้ยมันรู้สึกได้เลยว่าลมเย็นสบายค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนขอพี่มิมาเหมือนกันนะคะว่าอยากจะให้พามาดูว่าวัยรุ่นที่กาตาร์เขาเดินที่ไหนกันจริงๆก็แบบที่นี่ก็ไม่ใช่ที่เชิงวัยรุ่นนะคะแล้วก็มีบางคนก็ขอมาอีกว่าอยากจะพาไปดูนะคะว่าแหล่งของเศรษฐีกาตาร์เขาอยู่กันเนี่ยเขาอยู่กันยังไงจริงๆพี่มิเองก็ไม่รู้ถึงขั้นนั้นนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าสถานที่ที่มันพรีเมียมขึ้นอีกระดับหนึ่งนะก็ พูดไม่ผิดหรอกว่าที่ The Pearl เนี่ยนะคะก็ก็เป็นหนึ่งในที่นั้นเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะห้างอะไรต่างๆที่นี่ก็คือแบบอีกระดับหนึ่งเลยอะนะซึ่งวันนี้พี่มิไม่ได้มาคนเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่มิมาก่อนเวลานัดกับเพื่อนนะเนื่องจากว่าพี่มิเองก็อยากจะเก็บบรรยากาศรอบๆนะคะพี่มินัดกับน้องที่รู้จักไว้คนหนึ่งนะคะซึ่งน้องเขาอะก็แบบชวนพี่มิมาเขาอยากมาตัดผมนะคะที่นี่ซึ่งเราก็เห็นว่าเฮ้ยสถานที่นี่เราก็ไม่ค่อยได้มานะคะก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวพี่มิมาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศมาทำคลิปด้วยได้ไหมซึ่งน้องเขาก็ยินดีมากๆนะคะก็เลยเดี๋ยวยังไงเพื่อนมาแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ตอนนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามันเงียบนะคะเนื่องจากว่ามันยังร้อนอยู่นะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเย็นๆหน่อยเนี่ยก็จะเริ่มคึกคักขึ้นมาบ้างค่ะ อยากจะให้ทุกคนสังเกตบริเวณนี้มากเลยนะคะว่า ว่าน้ำมันใสมากคือน้ำมันใสมากจนเห็นไปถึงข้างใต้น้ำอะค่ะ ที่เราเห็นกันข้างล่างเนี่ยชั้นใต้น้ำก็คือสะพานนะคะซึ่งมันใสขนาดนั้นน่ะ น้ำสะอาดใสมากค่ะ นี่ป้ายพี่มิจำได้นะคะว่าสิบลาโพรเซสเต้ใช่ไหมอันนี้คือภาษาฝรั่งเศสนะคะพี่มิเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จำได้ว่า ไปทางเลขสิบนะคะเพราะฉะนั้นก็เข้าเลยค่ะ มันเงียบมากๆเลยอะค่ะทุกคน โอเค ยามเขาบอกว่าร้านเดินไปทางนู้นเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบ เนี่ยยังมีพื้นที่ว่างๆหลายร้านเหมือนกันนะคะ คือมันเหมือนกับเป็นเหมือนเป็นเมืองใหม่นะ แต่มันก็ไม่ได้ใหม่มากขนาดนั้นนะคะ มันก็มีมาหลายปีแล้วเนาะ แต่มันก็ยังไม่ได้มีร้านเต็มในในในทุกชั้นนะคะ หมายถึงว่าในทุกบล็อกเขาก็ยังไม่ได้มีร้านมาจับจองแน่นเต็มขนาดนั้นค่ะ นี่เจอแล้วนะคะ ร้านที่นัดกับเพื่อนเอาไว้ ซึ่งเพื่อนพี่มิก็จะมาตัดผมที่นี่ หากสังเกตดูให้ดีนะคะ ร้านเสริมสวยที่นี่เนี่ย เขาจะปิดทึบเลยนะคะ คือเขาจะไม่มีกระจกใสๆแบบบ้านเราให้มองเห็นด้านในนะคะ ร้านเสริมสวยที่นี่สำหรับร้านผู้หญิงเนี่ย เขาจะมีการปิดทึบเลยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้มองเข้าไปด้านในเห็นนะคะ แล้วก็ร้านที่เราจะเข้าไปเนี่ย เขาจะมีการแบ่งแยกชัดเจนนะคะ ว่าเป็นร้านผู้หญิงหรือว่าร้านของผู้ชายเนาะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราจะไปร้านเสริมสวยของผู้หญิงกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผู้ชายอยู่ในร้านเลย แต่ว่าเดี๋ยวยังไงพี่มิรอเพื่อนก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเพื่อนพี่มิเป็นคนนัดนะ เป็นคนใช้บริการนะคะ ค่อยเข้าไปพร้อมเขานะ ก็ยังไงเดี๋ยวพี่มิจะพาไปเดินดูรอบๆดูก่อนค่ะ นี่นะคะ คืออันนี้ก็เป็นบริษัทที่เขาขายเรือยอชต์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ออฟฟิศยังไม่มีคนเนาะ แต่ถึงมีพี่มิก็คงไม่เข้าไปนะคะ เพราะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อเรือ <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรเขานะ คือมันก็มีทางให้เดินเล่นแบบยาวไกลมากเลยนะคะ ก็ตอนเย็นๆถ้าอากาศดีๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนมาวิ่งเล่น มีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะคะเนี่ย แล้วก็แบบวอกนู่นไปได้ยาวไกลถึงนู่นเลยค่ะ จริงๆพี่มิก็เอาสกูตเตอร์มาเล่นได้อยู่นะคะ ในช่วงที่แบบอากาศดีๆเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยอีกร้านหนึ่งนะคะ Hair Nails นะคะ Facial Waxing เห็นเขาแบบปิดทึบดำๆแบบนี้นี่คือจริงๆแล้วเขาเปิดนะคะ นี่ติดว่า Open อยู่เนาะ แต่ว่าดูจากด้านนอกอย่างเดียวคือเหมือนร้านเขาปิดอะค่ะ เฮ้ยเมย์มันสวยมากเลยอะ เดินย้อนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านอยู่ไหน
<laughs> นี่ค่ะ ร้านอยู่นี่ค่ะ ดำๆทึบๆอ่ะแนะนำให้รู้จักก่อน
หนูเดินวน
น้องเมย์นะคะ คนสวย วันนี้มาทำอะไร
ตัดผม
ตัดผมนะคะ จะดูเหมือนเงียบเหงา แต่ว่าจริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยเขามีลูกค้านะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่พื้นที่บริเวณด้านหน้า พื้นที่ที่เขารับลูกค้าเท่านั้นค่ะ เมื่อสักครู่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เขาก็มีการถามด้วยนะว่าจะดื่มอะไรนะคะ คือการบริการแบบพรีเมียมมากๆอ่ะขอขออนุญาตถ่ายเศรษฐินีหน่อยนะคะ
โอ้ยอะไร
<laughs> ร้านเขาสวยจังเลยอ่ะ
สจีไฮเทคโปรค่ะ
นี่เขาก็มีการขายเครื่องประดับด้วยนะ
ดูสิกรอบ
<laughs>
ก็แบบพอไม่ค่อยได้บินใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดผมที่ไหนแล้วตอนช่วงนี้
เออเออ
pandemic
เออก็เลย
เราก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่ค่อยมีร้านเปิดอยู่แล้วร้านตัดผมก็คือเป็น mandatory ที่ต้องปิดถูกไหมแค่
อืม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  เออก็คือตัดง่ายๆ
ก็แค่ตัดให้มันแบบมันจะต้องไปมันจะต้องแบบ
ใช่ ต้องสวยกว่านี้
ต้องแยก
เคยมาร้านนี้ปะเคยมาร้านนี้ไหมไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
ลูกเรือปกติไม่ค่อยไม่ค่อยตัดผมที่นี่เนาะก็จะไปตัดผมที่ต่างประเทศกันนะคะ
มันมี choice เนาะอืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือติดกันอยู่ที่นี่หลายเดือนแล้วเนาะ
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบได้ลองนัดมาตัดผมที่นี่โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ
่ แล้วเขามีผลิตภัณฑ์ที่
นี่ thank you
Thank you.
อ๋อ นี่นะคะ เมื่อกี้น้องขอกาแฟไปนี่เขามีนี้บริการด้วยอ่ะ
This is also free. Oh,
thank you so much
lovely, thank you. แจกลูกอมคาราเมลอันนี้
แจกลูกอม อืม
แบรนด์โปรด
แล้วก็อันนี้ก็คือ Cappuccino ที่น้องบอกไปเมื่อกี้เนาะเขาก็เอามาเสิร์ฟให้นะคะ แก้วก็เป็นเป็นแบรนด์ของเขาเนาะ
เสิร์ตอ่า ใช่
เอาโฆษณาร้านให้เขา Beauty Hunter
Beauty Hunter Lady Salon Doha The Pearl นะคะ
Ladies เดี๋ยว คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงที่รอช่างเขามาเรียกเนาะ
ใช่เราช่างมามารับ
คือมีนัดกี่โมงอะ
บอก
สองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งเนี่ยได้เวลา
เออนี่ก็สองสองครึ่งเนาะก็ได้เวลาพอดีเนาะ
แต่เขาบอกให้มาก่อนอืม
แต่คือที่เนี่ยเดิน walk in เข้ามาไม่ได้นะคะ ต้อง
ต้องนัด
ต้องจองก่อนเนาะ
ล่วงหน้า
ซึ่งเราก็จองกันไว้สองวันล่วงหน้า
สองวันที่แล้ว
<laughs> สองวันที่แล้วนะคะ
Yes.
Hi, how are you? You having your haircut?
Hi.
Yes.
Yeah, come on through. You can come through if you want.
Okay. Oh yeah, thank you so much.
Thank you.
น่ารักมากเลยนะคะ ให้เข้าไปได้ด้วย
เขาเช็ดให้เราเลย I can um you mean like you're going to work in there?
นี่ นะคะที่นี่ นั่งไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะมีการให้
It's it's up to you. It's up to you. Because just if um if it's like a dry cut, it's one eighty, and then if you do wash and style, it's three fifty.
บริการเครื่อง ดื่มตลอด เลยนะ ซึ่งก็จะมีคาปูชิโน่นะคะ มี
But for me, it's
ลา เต้เอสเปรสโซ่
either either way.
คือ
Yeah, uh, it's fine.
ทุกอย่างนะคะก็สามารถขอได้นะ
Whatever. I can wash and I can do that.
อันนี้ คือบริการที่เขา
Because you're only doing a trim, you know, that's so it's fine for me.
มีให้ฟรี นะคะ
So it's not just the tub only before, you have upstairs as well, right?
Yeah, we have upstairs and we have like individual rooms for for all of the oh my god. <laughs> And we have also like an individual room for um her as well and everything.
<laughs> Nice.
So
Even though you want to do just a nail, but you have an individual room for service.
yeah, yeah, yeah. So yeah, each each person has their own place to sit and the, the door can close as well.
Oh,
So it's really cool.
oh, that's really nice.
Something different than all of the other salons.
You want to do pedicure?
ก็คือว่า
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากจะเจอใครเยอะๆนะคะ เราสามารถที่จะเปิดห้อง วี ไอ พี เป็นของเราห้องเดียวได้เลยนะคะ ทำเล็บทำผมทำ
I'll get your that done.
service เฉพาะของเราได้เลยค่ะ Do you normally see Thai people around here?
Yeah. Not too much. It's more so in Dubai.
Not sure.
A lot in Dubai.
A lot in Dubai.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
I always used to go for a massage with this Thai girl. She was brilliant. <laughs> She'd get up.
No, you cannot go wrong with Thai massage.
Exactly. She'd get up on top of the bed. <laughs>
I actually offer her my service. I say I can do it as well.
Yeah. <laughs>
<laughs> TikTok คือว่าเมื่อกี้นะคะ เรามีการแบบว่าแลกเปลี่ยนเบอร์กัน เพราะว่าพี่มิอ่ะอัดวิดีโอให้ช่างนะคะ เราคุยกันเรื่อง TikTok แล้วเขาก็เอ่อดีใจมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาคลิปที่พี่มิอัดให้เขา <laughs> ไปลง TikTok You promise you gonna you gonna put the video on the TikTok?
She's gonna show you upstairs as well. Let's see, hopefully. <laughs> But yeah, just um, she's gonna just show you. She's gonna come back down and show you upstairs and all the different rooms as well. So she's gonna close it down.
Oh, that's so kind of you.
Yeah.
Thank you, thank you very much.
Okay, take care.
Have a good day.
I'll see you.
โอ้เขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะ
พาไปทัวร์
พาไปดูทัวร์ในร้านนะ ซึ่งจริง ๆ อันนี้บอกก่อนนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนเขานะคะ พี่มิแค่ตัดผมมาเป็นเพื่อนน้องตัดผมนะคะ
ทำโบ
แต่ว่าเขาน่ารักมากเลยอ่ะ ขึ้นไปดูไหม
ดูสิ
ไปดูไปดู
อยากไปดูว่านวดหน้าจริงๆอะอยากนวดหน้า
นวดหน้า
เขาที่นี่เดี๋ยวไปดู
จริงๆ แล้วดูเหมือนคนไม่เยอะนะคะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขาต้องมีการนัดคิวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบว่ามันอยู่ในช่วงโควิดด้วยแหละเนาะคิดว่านะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมานี่ก็ต้องมีการนัดคิวกัน อันนี้เมื่อกี้ที่เราไปไปทำมาก็คือแค่การตัดปลายอย่างเดียวเนาะไม่ไม่มี
ตรงๆก็ได้ ใช่ไม่แต่ว่าเขาเรียกว่าเขาก็เลมแบบเนาะแบบ
อ่า อ่ะเขาเขาก็ตัดเขาก็ดูแลทำจัดทรงอะไรอย่างนี้ให้แหละเนาะแต่ว่าเป็นแค่การอ่าตัดแห้งที่นี่เขาจะมีบริการแยกเนาะมันไม่เหมือนบ้านเราที่จะ
นี้ ใช่
full option สมมติบ้านเราเข้าไปตัดผมเนี่ยเขาก็จะมีสระผม <laughs> สระไดรวบยอดให้แต่ที่ที่นี่
อืม สระไดสองร้อยห้าสิบอ่าสะสะเขาเรียกว่าอะไรวะสระไดเซ็ตสองร้อยห้าสิบ
อ่า อันนี้คือเมตัดก็แต่ว่าไม่ได้สระผมนะคะ
ไม่ได้ฝาก
อ่ารวมค่าบริการเมื่อกี้ที่จ่ายไปคือ
หนึ่งร้อยแปดสิบคาตาเรียลค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเรียวนะคะ แต่ก็แลกกับการบริการที่เมย์สบายใจเนาะ คือเอ่อที่นี่ก็คือเขาบริการดีจริงๆนั่นแหละอ่าเขาดีจริงๆ
ใช่ เขาเขาดีจริงๆคือเราแค่เดินเข้าเราก็รู้สึกแบบคุ้มแล้ว
อืม อ่า
<laughs> คุ้มแล้วใช่ไหม
โห ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ รู้สึกดีมาก ต้นไม้คือแบบ เพียบเลย แล้วลมเย็น อ่ะ